สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็ลงมาที่สวนนะคะ เพราะว่าคุณลุง ตัดหญ้าออกมันก็สามารถเดินเข้ามาได้แล้วสำหรับสวนหลังบ้านสวนนี้นะคะ ซึ่งป้าเรียกมันว่าสวนมะขามหลังบ้านก็มีต้นมะขามเหลือแค่6ต้น แต่ว่ามีบ้านสวยของเพื่อนบ้านหลังนั้นก็ทำเสร็จแล้ว สีสวยงามนะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็ ลงมาดูคุณลุงกวาดหญ้านะคะ คุณลุงก็กวาดหญ้าใส่ต้นไม้ เพราะว่าทุกทีเราไม่ได้กวาดนะคะ ก็ปล่อยเอาไว้ว่าจะให้เป็นปุ๋ย หน้าแล้ง แต่ว่ามัน ไม่มีฝนแล้วนะคะ มันแห้งแล้งทุกปีก็ต้องเอาไปทิ้งอยู่ดีนะคะ ต้องกวาดไปทิ้งอยู่ดี แต่ปีนี้คุณลุงก็จะกวาดใส่ โคนต้นไม้ทำปุ๋ย เพราะว่าเราน่าจะมีน้ำพอที่จะรดให้มันชุ่มๆ ถ้ารดมันชุ่มแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยได้นะคะแต่ถ้าว่ามันแห้งอยู่ ตามแถว บริเวณแบบนี้เยอะๆ มันก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงนะคะ มันก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิง แต่ถ้าเราเอาทำใส่โคนต้นไม้แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆ หรือถ้ามีเวลาก็ไปเอาขี้ไก่แกลบมาใส่ต้นไม้ เอาใส่กลบลงไปนะคะ ใส่ขี้ไก่แกลบกลบลงไปบนหญ้า แล้วก็รดน้ำชุ่มๆ อันนี้โอ้โห เป็นปุ๋ยที่ยอดเยี่ยมมากเลยแหละนะคะ คุณลุง เนี่ยเอาอันนี้ไปเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ เนี่ยถ้าไฟมานะคะ มันอยู่ใกล้แผงโซลาร์เซลล์นะคะ พี่น้อง ป้าก็กลัวว่าถ้าไฟมันมาโดยที่ บางทีเวลาเราไม่เห็นทุกทีนะคะ เมื่อเราไม่เห็น เวลาที่มันมา มันก็จะทำให้เกิดความเสียหายกับ สวนแล้วก็ต้นไม้ของเรา หลายครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะพยายามระมัดระวัง คือกวาดหญ้าออกให้มันเรียบใส่โคนต้นไม้แล้วก็รดน้ำใส่ นะคะ จะไม่ให้มันมาใกล้แผงโซล่านะคะ มันเดี๋ยวอันตรายเนาะ ถ้าไฟมาโดนแล้วก็โอ้โหหลายตังเลยนะคะเนี่ย โอ้ อันนี้ก็คุณลุงตัด ต้น พุทราของป้าลงเยอะเลยนะคะ คุณลุงตัดทั้งกิ่งมะขาม ที่มัน ลงมาที่พื้นเยอะๆคุณลุงก็ตัดออก เยอะเลยความจริงป้าก็ไม่อยากให้ตัดนะ เพราะว่ากิ่งมะขามนี้เขาบอกว่าไม่ต้องตัด เอาไม้ค้ำยันเอา ยิ่งมันแตกกิ่งออกไปเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งได้ฝักเยอะนะ แต่คุณลุงเล่นมาตัดแต่งแบบนี้ไม่ถูกนะคะ ไม่ถูกกับที่ เขาบอกนะคะเขาปลูกแล้วเขาต้องเอาไม้มาค้ำยันขึ้น มันต้นเตี้ยใช่ไหมมันก็จะต้องลากพื้นอยู่แล้วนะคะมันก็ต้องลากพื้นดินอยู่แล้วเขาว่าใช้วิธีเอาไม้มาค้ำยันขึ้นจากดิน ไม่ให้มันเลี่ยดินแต่ว่าไม่ใช้วิธีตัดถ้าตัดแล้วมันจะเหลือกิ่งน้อย โดยที่มันจะออกฝักก็เหลือน้อยแต่คุณลุงก็ ไม่ค่อยฟังเนาะ นี่ก็ทางนี้ต้นมะยอนะคะต้นยอ ลูกยอก็มี หลายลูกเอาไปตำทำส้มตำได้นะเนี่ยมีหลายลูกอยู่นะคะ ต้นเม่าใหญ่ก็กำลังโตนะคะเม่าใหญ่ที่มาปลูกไว้ก็โตแล้วปีนี้จะติดดอกติดลูกไหมนะแต่สำหรับอินทผลัมก็ไม่ได้ผลนะคะก็คือมันงามอยู่แต่ว่า <laughs> เราไม่ได้มาผสมเกสรมันก็ไม่ติดลูกนะคะ แล้วก็ต้นพุทราคุณลุงก็ตัดลงซะเยอะเลย เหลือไว้นิดเดียวเอง แต่ว่าพุทรานี้ก็คงไม่เป็นไรเท่าไหร่เพราะว่ามัน มาปกคลุมต้นมะขามนี้ด้วย แล้วก็ปกคลุมพืชอื่นๆด้วยนะคะก็เอาออกก็ได้อยู่แต่ต้นสำหรับกิ่งมะขามนี่เขาไม่ให้ตัดนะคะคุณลุง
อ๋อมันอันนี้กิ่ง นี่มันดอก
ถ้ามันเลี่ยดินเขาก็ให้ค้ำยันขึ้นไม่เห็นหรอคะ
คำกับคำแต่เฉพาะนี่ก็ได้คำแล้วที่ตัดนั่นนะก็คือมันเฟี้ยอยู่ ดินมันไม่ได้ผลประโยชน์
คือดินนี้เขาก็ให้ค้ำยันขึ้นไงคุณลุง
โอ้ยคำไปจะมาคำมันก็คำพยายามคำ ซุ่มนี่ก็ต้องได้คำ
เขาให้ค้ำยันขึ้นอ่ะเขาไม่ให้เอา
มันก็ต้องแต่งออก
เขาไม่ให้ตัดกิ่งนะคะ
บ่ตัดมันก็บ่แม่น
เพราะว่าพวกเราก็ ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วนะคะกับคุณลุงแรงก็เหลือน้อยแล้วยิ่งป้าเปียกก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงทำสวนไหวแค่ไหนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำ ป้าก็คิดว่าเมื่อก่อนนี้ป้าก็เข้าสวนทำสวนตลอดนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนงานก็เยอะขึ้นมากมายแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะเข้าสวนเลยจริงๆจนแรงมันจะหมดแล้วอ่ะป้า ไม่รู้คงทำสวนไม่ไหวในหลายๆอย่างเนาะที่เคยทำ แต่ก็คงทำรดน้ำลากสายยางนี่ยังพอได้นะลากสายยางรดน้ำต้นไม้แต่ถ้าให้ตัดต้นไม้ดายหญ้าเหมือนเมื่อก่อนนี้ป้าก็อาจจะทำไม่ไหวแล้วตอนนี้ มัน อายุเยอะก็ชราเนาะกำลังก็ถดถอยนะคะ กำลังถดถอยแล้ว คุณลุง เอาออกจากใกล้ๆโซล่าให้หน่อยเพราะว่าไม่สบายใจประเดี๋ยวไฟมา ถ้ามันแห้งมันก็แห้งเร็วเร็วเด้ มันแห้งเร็วมากเลยถ้ามันมาที่นี่ได้อุ้ย อันตรายมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้คืออะไรเหรอคุณลุง โอ้นึกว่ารังแตน <laughs> ว่ามันห้างแตนห้างเนี่ยมันอีหยังวะ นี่แหละ ป้าก็ยังทำงานนู่นนี่นั่นอยู่ ไม่มีเวลาที่จะมากวาดช่วยคุณลุง เพราะทุกทีป้าก็จะมาช่วยกันกวาดนะคะ แต่ตอนนี้มันป้ายังติดพัน ยังต้องเตรียมงาน ยังมีกิจกรรมต่ออีกนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องเริ่มที่จะซื้อข้าวของแล้วก็เตรียม ความจริงอุปกรณ์เราก็เตรียมมาบ้างแล้วแต่เนิ่น อย่างวันนี้คุณลุงก็ไปพาทีมงานทำความสะอาด แล้วก็ดูเรื่องที่นอนเรื่องที่พักนะคะ ให้กับทีมที่จะมาเข้ารับการอบรมนะ ผ่านงานนี้ไปป้าก็ยังมีงานเอกสารล็อตใหญ่เลยนะคะ ที่จะเก็บงานส่งนะคะ จะหมดละ จะจบแล้วสำหรับงานป้า แต่ว่านั่นแหละ กว่างานจะหมดนี่ป้าจะมี <laughs> แรง มีกำลังเหลือพอที่จะลุยสวนไหม ป้าอยากลุยสวนมากเลยนะ ป้านี่อยากลงสวนทุกวันเลย โดยเฉพาะในบริเวณบ้านตอนนี้ก็รกมาก ดอกไม้ก็ตายจะหมดแล้ว ที่กระถางที่อะไรเนาะ พอฝนไม่ตกจากฟ้ามันก็จะเหี่ยวเร็วมากเลย แต่ตรงนี้คุณลุงกวาดแล้วก็เอาหญ้าใส่โคนต้นไม้แบบนี้ เดี๋ยวก็เอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่ให้โคนต้นไม้แล้วก็หญ้าเปียกชุ่ม ไม่ให้ไฟมาไหม้นะคะ เราพยายามที่จะดูแลตรงนี้ หวังว่าทำไหว หวังว่าทำได้ทันเนาะ ตอนนี้เดือนตุลาก็มาตั้งกลางเดือนแล้ว เรายังเพิ่งจะได้ตัดหญ้าแค่สวนเดียวเลยเนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณลุงก็ไม่มีเวลาไปงานตลอดเลยอะ่ะ นี่ก็แวบมาตัดแวบมาตัดนะคะ แวะมาตัดแวบมาตัดตอนเช้าตอนเย็น วันนี้ไม่ตัดแค่กวาด เพราะว่าคุณลุงกลับค่ำนะคะ คุณลุงออกไปดูงานทำงานกลับมาถึงค่ำนะคะ ก็เลยได้แค่มากวาดหญ้าใส่โคนต้นไม้เอา นี่แหละวิถีชีวิตบ้านๆของป้าลุง กระท่อมชมจันทร์ channel หรือว่าตายาย กระท่อมชมจันทร์นี่แหละนะคะ ป้าลุงก็ได้ตายายก็ได้แล้วเป็นตาเป็นยายนานแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ดูบรรยากาศสวนของเรานะคะ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ